11 ความเชื่อนะครับ ผมจะเริ่มก่อนนะครับ แล้วก็ขอเชิญที่ประชุมที่จะอ่านสลับกัน ความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่เราหวังไว้ เป็นความรู้สึกมั่นใจว่าสิ่งที่ยังไม่ได้เห็นนั้นมีจริง
โดยความเชื่อนั้นเองคนในสมัยก่อนก็ได้รับการรับรองจากพระเจ้า
โดยความเชื่อนี้เองเราจึงเข้าใจว่า พระเจ้าได้ทรงสร้าง กัลปจักรวาลด้วยพระดำรัสของพระองค์ ดังนั้นสิ่งที่มองเห็นจึงเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากสิ่งที่ไม่ปรากฏให้เห็น
เพราะอาเบลมีความเชื่อจึงได้นำเครื่องบูชาอันประเสริฐกว่าของกาอินมาถวายแด่พระเจ้า ซึ่งทำให้ท่านได้รับการรับรองว่าเป็นคนชอบธรรม พระเจ้าก็ได้ทรงยืนยันโดยการทรงรับของถวายของท่าน แม้ว่าอาเบลตายไปแล้วก็จริง แต่เพราะท่านมีความเชื่อท่านจึงยังคงพูดอยู่
เพราะเอโนกมีความเชื่อ ฉะนั้นพระเจ้าจึงทรงรับท่านขึ้นไป เพื่อไม่ให้ท่านประสบกับความตาย ไม่มีผู้ใดพบท่าน เพราะพระเจ้าทรงรับท่านไปแล้ว ก่อนที่ทรงรับท่านขึ้นไปนั้น มีผู้เห็นเป็นพยานว่าท่านเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า
แต่ถ้าไม่มีความเชื่อแล้วจะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าก็ไม่ได้เลย เพราะว่าผู้ที่จะมาเข้าเฝ้าพระเจ้าได้นั้นต้องเชื่อว่าพระองค์ทรงดำรงอยู่ และพระองค์ทรงเป็นผู้ประทานบำเหน็จให้แก่ทุกคนที่แสวงหาพระองค์
เพราะโนอาห์มีความเชื่อ ฉะนั้นเมื่อพระเจ้าทรงเตือนให้รู้ถึงเหตุการณ์ที่ยังไม่ปรากฏ ท่านจึงยำเกรงต่อเรือใหญ่ และต่อเรือใหญ่ เพื่อช่วยครอบครัวของตนให้รอดพ้นจากความตาย และด้วยเหตุนี้เองท่านจึงได้ติเตียนชาวโลก และได้เป็นทายาทแห่งความชอบธรรม ซึ่งบังเกิดมาจากความเชื่อ
เพราะอับราฮัมมีความเชื่อ ฉะนั้นเมื่อพระเจ้าทรงเรียกให้ท่านออกเดินทางไปยังที่ซึ่งท่านจะรับเป็นมรดก ท่านได้เชื่อฟังและได้เดินทางออกไปโดยหารู้ไม่ว่าจะไปทางไหน
เพราะความเชื่อของท่าน ท่านได้พำนับในแผ่นดินซึ่งพระเจ้าทรงสัญญาไว้นั้น คือได้พำนับในเต็นท์เป็นคนต่างด้าว ดังอิสอัคและยาโคบ ซึ่งเป็นทายาทด้วยกัน ตามพระสัญญาอันเดียวกันนั้น
ท่านได้เฝ้ารอคอยนครที่ตั้งบนรากฐาน ซึ่งพระเจ้าทรงเป็นนายช่างและทรงเป็นผู้สร้าง
เพราะนางซารามีความเชื่อ นางจึงได้พลังตั้งครรภ์ เมื่อชรามากแล้วเพราะนางถือว่าพระองค์ทรงได้เป็นผู้ทรงประทานพระสัญญานั้นทรงเป็นผู้สัตย์ซื่อ
เหตุฉะนั้นจากชายคนเดียวซึ่งเกือบจะกล่าวได้ว่าเป็นเสมือนคนที่ตายแล้วนั้น ก็ทำให้มีผู้สืบเชื้อสายเกิดมามากมาย ดังดวง ดาวในท้องฟ้า และเป็นดั่งเม็ดทรายอันนับไม่ถ้วนที่ฝั่งทะเล
คนเหล่านั้นได้ตายไปขณะที่มีความเชื่อเต็มที่ และไม่ได้รับสิ่งที่ได้ทรงสัญญาไว้ แต่เขาก็ได้เห็นและได้เตรียมรับไว้ตั้งแต่ไกล และรู้ดีว่าเขาเป็นคนแปลกถิ่นที่ท่องเที่ยวไปในโลก
เพราะคนที่พูดอย่างนี้ก็แสดงให้เห็นชัดแล้วว่า เขากำลังแสวงหาเมืองที่จะได้เป็นของเขา
ถ้าเขาคิดถึงบ้านเมืองที่เขาจากมานั้น เขาก็คงจะมีโอกาสกลับไปได้
แต่ความจริงเขาปรารถนาที่จะอยู่ในเมืองที่ประเสริฐกว่านั้น คือเมืองสวรรค์ เหตุฉะนั้นพระเจ้าจึงได้ทรงละอายเมื่อเขาเรียกพระองค์ว่าเป็นพระเจ้าของเขา เพราะพระองค์ได้ทรงจัดเตรียมเมืองหนึ่งไว้สำหรับเขาแล้ว
คนเหล่านั้นทุกคนมีชื่อเสียงดีเพราะความเชื่อของเขา แต่เขาก็ยังไม่ได้รับสิ่งที่ทรงสัญญาไว้
เพราะพระเจ้าทรงจัดเตรียมสิ่งที่ปรากฏ เพื่อเขาทั้งหลายจะได้รับความสมบูรณ์ด้วยกันกับเราเท่านั้น
ครับพระเจ้าทรงจัดเตรียมสิ่งที่ประเสริฐยิ่งกว่านั้นไว้สำหรับเขา เพื่อเขาทั้งหลายจะได้รับความสมบูรณ์ด้วยกันกับเรานะครับคือผมขอบคุณพระเจ้านะครับที่ว่าช่วงโอกาสมีโอกาสได้ศึกษาพระวจนะของพระเจ้าเพื่อเป็นประโยชน์ในการสอนนะครับก็สำหรับสอนน้องๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของจริยธรรมคริสเตียนนะครับก็มีโอกาสที่ ได้ศึกษาบทบริบทบทหนึ่งบทมาลาคีบทที่3นะครับข้อที่13ถึงข้อที่18มีใจความว่าดังนี้นะครับก็คือว่าคนที่เป็นคริสเตียนเนี่ยค่อนข้างจะคอมเพลนพระเจ้านิดหน่อยเขาบอกว่าเนี่ยผมมาเชื่อพระเจ้านะครับผมก็รู้สึกว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่อาจจะไม่ได้ดีเหมือนกับคนที่ยังไม่ได้เชื่อเลยหรือว่าที่เราเรียกว่าคนอธรรมที่ไม่ได้เชื่อพระเจ้าทำไมเขายังแบบว่าได้สิ่งหลายอย่างมากมายที่แบบว่าเหมือนกับว่าทำชั่วทำไมกับได้การอวยพรได้ความมั่งคั่งได้สิ่งหลายอย่างมากมายเขาก็รู้สึกว่าไม่ค่อย เหมือนกับพระเจ้าไม่แฟร์เลยนะเขาบอกพระเจ้าไม่แฟร์เขาบ่นอย่างนี้นะครับแต่พระเจ้าทรงตรัสตอบในช่วงบริบท ท่อนต่อมาว่ายังไงทราบไหมครับเขาบอกว่าพระเจ้าบอกว่า สิ่งที่เขาจะได้นะครับได้ถูกกำหนดเอาไว้แล้วชื่อได้ถูกจดเอาไว้แล้วบนสวรรค์หมายความว่าความรอดเนี่ยจะมาวัดกันอีกทีนึงไม่ว่าเราอยู่ในโลกนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าคนเรามักจะเปรียบเทียบกันโดยฐานะโดยครอบครัวโดยหลายสิ่งหลายอย่างใช่ไหมครับว่าเอ้ยฉันเนี่ยดีไม่ดียังไงอยู่ที่ไงอยู่ที่ฉันขับรถอะไรฉันมีบ้านยังไงฉันใส่นาฬิกายี่ห้ออะไรฉันเสื้อผ้าแบบไหนฉันครอบครัวเยอะแค่ไหนฉันมีเส้นมีสายยังไงนี่เรารู้สึกว่าวัดพระพรโดยที่ว่าผ่าน สิ่งมากมายแต่พระเจ้าบอกว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นแค่หยากเยื่อเพราะอะไรเพราะว่าสันติสุขไม่ได้มาด้วยเงินทองไม่ได้ได้มาด้วยเกียรติยศไม่ได้ได้มาด้วยลาภยศสรรเสริญแต่ว่าสันติสุขที่แท้จริงคือเราเชื่อวางใจว่าในที่สุดแล้วเราจะได้ขึ้นสวรรค์ไปอยู่กับพระเจ้าพระเจ้าบอกว่านี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้แน่นอนและมั่นคงตลอดไปในพระคำตอนนี้ก็เหมือนกันนะครับเพราะพระเจ้าทรงจัดเตรียมสิ่งซึ่งประเสริฐยิ่งกว่านั้นไว้สำหรับเขาเพื่อเขาทั้งหลายจะได้รับความสมบูรณ์ด้วยกันกับเรานะครับฉะนั้นเนี่ยเราจะมาสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันนะครับในช่วงสุดท้ายนะครับที่จะ ก่อนที่เราจะได้รับฟัง คำเทศนาผ่านทางอาจารย์ปรีชานะครับ สรรเสริญพระเยซู
สรร สรรสรรเสริญสรรเสริญพระ เย สรรเสริญพระเยซู ยกชูพระนามพระองค์เราเป็นเสียงโมทนา ขอบคุณพระองค์ สรรเสริญพระเยซู ร้องเพลงด้วยความชื่นบาน ทั้งใจและวิญญาณมอบแด่พระองค์ ให้เราได้ลา พระองค์ด้วยสิ้นสุดใจ เราปรารถนา ได้มาใกล้พระเยซู เราจะถวายด้วยเพลงนมัสการ จะเป็นเสียงชื่นบานสรรเสริญพระองค์สรรเสริญพระเยซู สรรเสริญพระเยซู ยกชูพระนามพระองค์เราเป็นเสียงโมทนา ขอบคุณพระองค์ สรรเสริญพระเยซู ร้องเพลงด้วยความชื่นบานทั้งใจและวิญญาณมอบแด่พระองค์ ให้เราได้ลา พระองค์ได้สิ้นสุดใจ เราปรารถนา ได้มาใกล้พระเยซู เราจะถวายด้วยเพลงนมัสการ จะเป็นเสียงชื่ บานสรรเสริญพระองค์สรรเสริญพระเยซู สรรเสริญพระเยซู โยชื่อพระนามพระองค์เราเปล่งเสียงโมทนา ขอบคุณพระองค์ สรรเสริญพระเยซู ร้องเพลงด้วยความชื่นบาน ทั้งใจและวิญญาณมอบแด่พระองค์โลหิตพระคริสต์ โลหิตพระคริสต์ทรงชำระข้า โลหิตพระองค์ทรงให้ ชีวิตโดยพระโลหิต ข้ารับการไถ่ จากความบาปทั้งหลายของข้า ทรงชำระข้า ขาวยิ่งกว่าหิมะ กว่าหิมะ โดยพระคุณทรงกรุณแก่ตัวข้าโลหิตพระคริสต์ทรงชำระข้า โลหิตพระคริสต์ทรงชำระข้า โลหิตพระองค์ทรงให้ ชีวิตโดยพระโลหิตข้ารับการไถ่ จากความบาปทั้งหลายของข้า ทรงชำระข้า ขาวยิ่งกว่าหิมะ กว่าหิมะ โดยพระคุณ ทรงกรุณแก่ตัวข้า สรรเสริญพระเจ้านะครับเวลาต่อไปเราอยากจะขอเชิญอาจารย์ปรีชานะครับที่จะขึ้นมาเผยพระวจนะของพระองค์นะครับขอเชิญครับ
ขอบคุณพระเจ้านะครับเราเข้ามานมัสการพระเจ้าแล้วก็มีเวลาที่จะ <coughs> พิจารณาในพระวจนะคำของพระองค์ด้วยกันนะครับ จากหนังสือโคโลสีนะครับหนังสือโคโลสีบทที่1ข้อ9เดือนที่แล้วเราได้พูดถึงฟิลิปปีบทที่1ข้อ9วันนี้เราจะดูหนังสือโคโลสีบทที่1ข้อ9เพราะเหตุนี้ นับตั้งแต่วันแรกที่เราได้ยิน เราก็ไม่ได้หยุดในการที่จะอธิษฐาน ขอเพื่อท่าน ให้ท่านเพียบพร้อมด้วยความรู้ถึงพระทัยของพระองค์ ในสรรพปัญญา และในความเข้าใจฝ่ายวิญญาณ อาจารย์เปาโลเมื่อท่านได้ มีคริสตจักรได้รับใช้พระเจ้า ท่านได้ตั้งคริสตจักรขึ้นหลายหลายแห่ง แล้วเมื่อชีวิตของท่านได้จากไปจากคริสตจักรนั้น ท่านก็ยังระลึกถึงบรรดาผู้เชื่อในคริสตจักร แล้วก็ได้ให้ทีมงานหรือว่ากลุ่มหรือว่าผู้รับใช้ที่อยู่ด้วยกันกับท่านนั้น ได้อธิษฐานเผื่อคริสตจักร แล้วความต้องการ ที่ เกิดขึ้นในหัวใจของอาจารย์เปาโลนั้นก็คือชีวิตของผู้เชื่อ จะต้องมีความรู้ความเข้าใจในด้านติดตามพระเจ้า แล้วแกอธิษฐานเผื่อ3ประการด้วยกัน ในหนังสือฟิลิปปีเราได้พูดถึงเรื่อง3เรื่องด้วยกันเหมือนกันที่อาจารย์เปาโลได้อธิษฐานเผื่อประชากรของพระเจ้าที่นั่นคือเรื่องของความรักความรู้และวิจารณญาณ ที่เมืองโคโลสีอาจารย์เปาโลบอกว่าอยากจะให้ผู้เชื่อได้รู้ถึงน้ำพระทัยของพระเจ้า อันที่สองได้รู้จักพระปัญญาของพระเจ้า และอันที่สามรู้ถึงความเข้าใจฝ่ายวิญญาณ